ถึงแล้วนะครับ โรงเรียนเสาธงวิทยา Welcome to โรงเรียนเสาธงวิทยา เสาธงวิทยาสกูล
พวกเราเหล่าลูกเสือไทย
นี่เป็น ฝายน้ำล้น
ฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี ฝนพรางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจ
น้ำฝาย ก็เลี้ยงปลา
เพลงปลี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
นี่เรามาศึกษาดูงานนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับโรงเรียนเสาธงวิทยา
ผูกไมตรีถึงกันนานเนา พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา
มีต้น
พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงจะยืนยงคู่เย้าช่วยเหลือแบ่งเบา
ทองคำ นี่เป็นนา
ของเรามันสามัคคี
อันนี้คือคันนาทองคำ
พวกเราลูกเสือไทย
คำว่าคันนาทองคำครับหมายความว่านะครับทำคันนาให้ใหญ่แล้วก็ปลูกนะครับ
สุขใจเกินพันนา ใต้แผ่นฟ้า ใต้ร่มพระบารมี
พืช ผักสวนครัวรั้วกินได้
เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี
กล้วย ตามที่ต้องการ
งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
คันนาทองคำ
ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย
ผักสวนครัว ใช้
ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย
สวนพริก ครับ
ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย
ย้อนแสงนิดนึงนะครับนะผมย้อนแสง
พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคง
อ๋อนี่ทำต้น
จะยืนยงคู่เย้า
น้ำ
ช่วยเหลือแบ่งเบา
น้ำ
ของเรามันสามัคคี พวกเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชาเปล่งบุญญาฟ้าครองธานี
นี่คือบริเวณ โคกหนองนานะครับ
งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
ของโรงเรียนเสาธงวิทยา
ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย
นี่จะเป็นคันนาทองคำ คันนาทองคำคือปลูกพืชผักสวนครัว รั้วกินได้ บริเวณคันนา ครับวันนี้มา ศึกษาดูงานนะครับโรงเรียนเสาธงวิทยานะครับมาพบพี่พรัตน์นะครับนี่สนิทกันนะครับสนิทกันเนื่องจากเป็นแฟนของติ๊กนะครับเพื่อนนะครับ <laughs> คุณครูเมธาวดีนำนาผลนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือยังติ๊กเลย
เปลี่ยนแล้ว จำได้
ก็เลยมาเยี่ยมนะ
อ๋อจำได้จริงแม่นเลยนะ
เยี่ยม ครับครับ ทีนี้นำเสนอห้องนี้หน่อยพี่ห้องนี้
ห้องนี้เป็นเมื่อก่อนผมจะตั้งเป็นคลินิก แพทย์แผนไทยนะครับแต่เนื่องจากว่าไปติดต่อสาธารณสุขจังหวัดก็เขาบอกว่า น่าจะตั้งไม่ได้เพราะว่าคุณเป็นข้าราชการแล้วก็เวลาเปิดคลินิกในเวลาราชการเวลาเดียวกันเนี่ยสองงานสองหน้าที่นี้ไม่ได้ก็เลย
ครับ
ก็เปิดเป็นศูนย์คลินิกเพื่อการเรียนรู้นะครับ
อืม
แล้วก็กิจกรรมในศูนย์นี้ก็ว่าด้วยเรื่องการนวดฝ่าเท้าแล้วก็การผลิตสมุนไพรนะครับแล้วก็ช่วงหลังนี่เราก็เลยเป็นเหมือนกับศูนย์ในเรื่องของการ ศูนย์การเรียนรู้ในสถานศึกษาเพื่อการศึกษาตลอดชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเป็นที่รวมพลและก็ปรึกษาหรือในการทำงานร่วมกับผอ.และก็คนงานภารโรงและก็คุณครูครับ
อืม ครับขอบคุณอย่างมาก ครั้งก่อนนะครับผมมานะครับพาพูดง่ายๆคือโรงเรียนเสาธงวิทยาเนี่ย เข้ามาหลายปีแล้วหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการวิชัยสุพรรณ
อ๋อครับ
นะครับนะ แล้วก็เข้ามา แต่ว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากโดยเฉพาะทางเข้านะครับโดยเฉพาะเรื่องการ ทำเรื่อง โคกหนองนานะครับถือว่าเป็นไฮไลท์นะเป็นจุดเด่นของโรงเรียนเสาธงวิทยาเลยนะครับตรงนี้ นะครับในฐานะที่พี่พรัตน์เนี่ยนะครับได้ร่วมกันทำงานกับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูนะครับเรื่อง ให้พูดถึงเรื่องโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ความจริงแล้วโคกหนองนาโมเดลนี่มันเริ่มต้นตั้งแต่ผู้อำนวยการวิชัยสังฆพันธ์นะครับเป็นคนจุดประกายขึ้นมา
อืมครับครับครับ อืมครับครับ
ร่องรอยการปลูกต้นไม้ต่างๆที่ร่องรอยที่เหลืออยู่นะครับก็สมัยท่านผู้อำนวยการวิชัยสังฆพันธ์นะครับและหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนผู้บริหารเป็นดร.ปรีชาปัญญานฤพลแล้วก็ได้สานต่อแล้วก็สานต่อได้จัดสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็มีฐานการเรียนรู้
ครับ ครับ อืม
บวกกับผมไปอบรมกสิกรรมธรรมชาติมาก็นำความรู้ตรงนั้นมาใช้แล้วก็เปิดสาระเพิ่มเติมคือวิชาภูมิปัญญาไทยแล้วก็มีการเรียน
อืม
เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลครับ
อืมครับครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากท่านผู้อำนวยการปรีชาปัญญานุพลนะครับไปเป็นคณะวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับท่านก็ได้ นำเสนอนะที่จริงเนี่ยโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่กศน.จังหวัดก็มีนะครับแต่ว่าพอดีท่านผู้อำนวยการปรีชาไปดูโรงเรียนผมหน่อยนะครับไป ดูโรงเรียนผมว่า นะครับเป็นยังไงนะครับพอคณะมาดูนะครับเราก็เกิดความประทับใจนะครับเกิดความประทับใจแล้วก็
ขอบคุณมาก
ครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับเป็นรุ่นที่3นะครับคาดว่านะครับโรงเรียนเสาธงวิทยาเนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับของ พี่น้องเพื่อนครูนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วก็ลูกโรงเรียนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ฝึกอบรมนะครับ3รุ่นแล้วนะครับโรงเรียนต่างๆนะครับก็จะไปขยายผลนะครับเรื่องโคกหนองนานะครับ ผม บางทีนะครับก็คงจะ ขอความอนุเคราะห์นะครับนะ
ครับยินดีครับ
ไปวางระบบนะครับให้โรงเรียนชุมชนวัดสำโรงหน่อยเพราะว่าเราก็มีพื้นที่เพื่อที่จะทำเรื่องโคกหนองนานะครับก็คงจะได้ประสานนะครับท่านผู้อำนวยการ ปรีชาปัญญาณพลนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ พี่ประรัตน์มากครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะครับทาง คณะผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ บุคลากรทางด้านลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะครับก็กำลังเดินทางมาถึงนะครับโรงเรียนเสาธงวิทยา นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก
พวกเราเหล่าลูกเสือไทย
รถ นะครับจากสำนักงาน
ฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารม
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นะครับทั้ง 4 เขตนะครับแล้วก็โรงเรียนบ้านวิหาร
ฝนพรางพร
โรงเรียนทั่วทองนะครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับ
ก้าวต่อไป
โรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับที่
หัวใจ
ให้ความอนุเคราะห์นะครับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน
งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
นะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ รถนะครับนำคณะ นะครับผู้เข้ารับการฝึกอบรม
กันนาน
ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่3นะครับถือว่าเป็น รุ่นสุดท้ายนะครับของการฝึกอบรมนะครับใน ระดับนะครับบุคลากร ทางลูกเสือนะครับ ผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ผู้กำกับ หลังจากที่ อบรมนะครับ ครบ3รุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ พี่น้องนะครับผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ คณะครูนะครับก็จะไปนะครับตั้งหน่วยนะครับ ไปสมัครนะครับไปสมัคร ลูกเสือจิตอาสานะครับ แล้วก็ ฝึกอบรม ครับแล้วก็ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับตามเกณฑ์นะครับกำหนดนะครับ
ต่างสดุ
และที่สำคัญนะครับก็จะมีหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจำนวน60โรงเรียนนะครับ
ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคง
จากที่ศึกษาดูงานเสร็จนะครับ คณะ
ใจยืนยงคู่เย้า
ผู้เข้ารับอบรมนะครับ
ช่วยเหลือแบ่งเบา
ก่อนแกนนำลูกเสือจิตอาสาพระราชทานและก็บุคลากรค่ายลูกเสือนะครับ
ของเรามันสามัคค
ก็จะ
ี
เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับ
พวกเราเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชา เปล่งบุญญาฟ้าครองธานี
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้บริการ
งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
ณัฐวุฒิรัตนรุณนะครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับที่มาบริการนะครับ
ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย
ให้ความอนุเคราะห์นะครับขอบคุณอย่างมากนะครับ
ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย
โอเคครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้บริการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับนครศรีธรรมราชเขต1นะครับท่านยงศักดิ์เผ่าวุฒิกุลนะครับพร้อมกับท่าน
ทรงพระเจริญพระประมุข ลูกเสือไทย
รองอัศนีนามสนนะครับ ให้ความอนุเคราะห์รถนะครับในการพาคณะนะครับ นี่คณะศึกษาดูงานนะครับโคกหนองนาโมเดลกำลังเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณนะครับ ผู้บริหารนะครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
พวกเรา ลูกเสือไทย ฝ่าไปในไพรพนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี
โรงเรียนนะครับโรง
ฝนพลางพราวสาดลมหนาวก้าวต่อไปหัวใจเปลี่ยนปลี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ผูกไมตรีถึงกันนานเนา พลังลูกเสือไทยหัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคงใจยืนยงคงเย้าช่วยเหลือแบ่งเบา ของเรามันสามัคคี พวกเราลูกเสือไทยสุขใจเกินพันนาใต้แผ่นฟ้าใต้ร่มพระบารมี เทิดราชัน เอกองค์ราชา เปล่งบุญญาฟ้าครองธานี งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่ ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย ทรงพระเจริญพระประมุขลูกเสือไทย
เอาคนอื่นนะคะคนอื่น
พลังลูกเสือไทย หัวใจเป็นจิตอาสา ร่วมพัฒนา
เออได้ต่อยอดได้
พื้นไทยเมืองทองของเราเกียรติในตนมั่นคง
ค่ะโอเคนะลูกนะ
จะยืนยงคู่เยาช่วยเหลือแบ่งเบา
ค่ะ อ้าว ค่ะได้แล้วค่ะต่อไปทอง
ของเรามันสามัคคี
ทอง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 อ่าน
พวกเราเราลูกเสือไทย
อ่า
สุขใจเกินพันนาใต้แผ่นฟ้า
น้องพลอย เก่งมากเลย
ใต้ร่มพระบารมี
ค่ะอ้าวหาคำมาลูกหาคำ
เทิดราชัน
ขอบคุณนะครับท่านผู้การนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล
เอกองค์ราชา เปล่งบุญญาฟ้าครองธานี
อ่า
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
งานชุมนุมเหล่าลูกเสือน้องพี่
นครศรีธรรมราชเขต 1เขต2 เขต 4
ต่างสดุดีพระผู้ทรงครองไทย
นะครับ แล้วก็
ทรงพระเจริญพระผู้ทรงครองไทย
ได้ทางโรงเรียน วัดทุ่งทองนะครับต้องการเรียนเรียนมะพร้าวที่ตำบลทุ่งทอง
ทรงพระเจริญพระประมุข
นะครับ โคกหนองนานะครับผู้เข้ารับการอบรมนะครับ
ลูกเสือไทย
บุคลากรทางด้านลูกเสือจิตอาสาพระทานของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเดินทางไปศึกษาดูงานโคกหนองนานะครับที่ โรงเรียนเสาธงวิทยานะครับ